แทงทะลุขึ้นมาครับจังหวะนี้แล้วเปิดเข้าในมาซัดจังหวะแรกโอ้โหติดบล็อกกับบรูโน่คือไปทีหนึ่งเซนิโอช้าไปหน่อยโอ้โหเกือบไปครับทางด้านศิริวัฒน์ เปิดยาวกันเลยครับทิ้งมาเจนจังหวะสวนกลับอ้าวสวยด้วยกุลมาทวินได้เดี่ยวทวินจับแล้วทวินยิงติดบล็อกครับโอ้โหใช้ขาดักไว้ได้ ว่าจังหวะนี้ครับทางด้าน ผู้ชนะครับโอ้โห
โอ้โหแล้วยังไม่จบด้วยทวิน ก็ จะลุ้นเอาลูกจุดโทษด้วยนะครับว่า มีเท้าไปปะทะกับวิชยะในจังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหนี่จะเล่นงานเจ้าถิ่นนะครับด้วยบอลยาวนี่ทิ้งน้ำหนักมาดีมากครับข้ามหัวกินาโดมาแล้วทวินไปเลือกแตะก่อนครับพอแตะก่อนมุมหมดเลย นี่ครับพอแตะปุ๊บแล้วทำให้เปิดโอกาสให้วิชยะมีเวลาเพิ่มอีกเล็กน้อยครับเข้ามาบล็อกได้ โอ้โหถ้าโดนไปก่อนเนี่ย <laughs> หน้ามืดเหมือนกันนะครับระยอง
ใช่ครับ อ่าก็ทักกันเป็นคนละทีครับแต่ว่าได้จบครับทางด้านขอนแก่นเจเดชจะเปิดนะครับ เจเดชแบ็กซ้ายขึ้นมาเปิดเองรู้แต่มุมเจเดชปั่นเข้ามาลูกนี้เอาแตะมันก็เสาแรกก็หวดเคลียร์ไม่ขาดครับมงทิ้งไปก่อนเกียโด อ่าครับขึ้นมาเลียวมะ เลียวมะขึ้นมาอีกทีครับยังโดนตัดไว้ก่อนครับเป็นบอลทุ่มครับ น่าสนุกกับเกมนี้เพราะว่าไม่มีความกดดันของขอนแก่น
ใช่แล้วก็คือขอนแก่นก็โชว์สปิริตแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็ไม่มีอะไรจะเสียด้วยนะครับ เกมแรกที่เจอกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับในช่วงเลกแรกระยองบุกเฉือนขอนแก่นได้ หนึ่งศูนย์ ครับคนทำประตูชัยให้ระยองเป็นเรียวแมอิโตะครับวันนี้ก็ เป็นตัวหลักประจำฝั่งซ้ายนะครับ
ตัดได้พาคินไหลไปเลียวมะ เลียวมะจี้เข้ามาเลียวมะโยกเข้ามาเลียวมะ เข้ามาคอนโดได้ซัดแล้วข้ามคานโอ้โห ลูกนี้ว่าโอกาสเต็มเหนียวแล้วเซนิโอ
เปลี่ยนจังหวะดีครับพอชิงบอลลงได้จากพาคินไปเรียวมะแล้วก็ได้จบเลยนะครับ ดูเหมือนบอลจะเฉี่ยวคานไปนิดๆด้วย ขยับหาช่องมารับบอลเนี่ยมีพื้นที่มีเวลาพอตัวเลยครับ เรียวมะเห็นแล้วให้ทันที ไม่ต้องคืนนะครับเพราะว่าพลิกแล้วยิงง่ายข้างหน้าตัวบล็อกก็ไม่มีครับแต่ว่า คุมบอลไม่อยู่ครับโด่งไปนิดเดียว
ฟรีนัน อ่าครับ ยอดลักไหลขึ้นมา มาเลียวมะ เลียวมะปั่นเลยวันนี้เขาโค้งได้โค้งแล้วก็เป็นประตูครับจนได้ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้บูโน่คุณย่า
โอ้โหนี่เป็นเหลี่ยมที่ศิวัตรออกมา ตัดไม่ถึงเองนะครับ ช้ากว่าครับแล้วโดนบรูโน่โฉบเลยครับเช็ดนิดเดียวเรียบร้อยครับ จังหวะเกมที่ผู้กี้สูสีมาตลอดครับ นาทีที่ยี่สิบสองครับประตูที่เจ้าถิ่นต้องการเป็นอย่างยิ่งครับ
อืม
ไม่ล้ำหน้าครับอยู่ในลายตั้งแต่แรกแล้วก็กลายเป็นว่าฝั่งผู้รักษาประตูขอนแก่นครับศิริวัฒน์ที่ออกมาช้ากว่าครับ ออกมาช้าเกินไป ก็เลยกลายเป็นผิดพลาดเลยครับเสร็จครับ ไปชกทีก็ใส่หัวทางบรูโน่ไปแล้ว
อืม
ในเกมที่เครียดๆอยู่ครับก็ถือว่าใช้เวลาไม่นานครับในการเอาประตูขึ้นนำไปก่อนครับนาทียี่สิบสองจากบรูโน่คุนย่า
อ่าครับลุยกันต่อเปิดขึ้นมาครับบอลยาวมาพลากร
ผลอีกคู่หนึ่งที่แฟนๆของระยองต้องตามติดๆก็คือตอนนี้เตะอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนะครับหนองบัวพิชยะ เปิดบ้านเจอกับท่าเรือครับก็แน่นอนครับฝั่งฝั่งระยองก็ต้องไปไปเชียร์ท่าเรือ ให้มีแต้มเป็นอย่างน้อยใจดีก็เชียร์ให้ท่าเรือชนะไปเลย
อืมเอานี่ยังไม่แฮนด์บอลครับขึ้นมาด้วยกระชากขึ้นมา บอลลากยาวๆครับไหลออกมาลูกนี้ให้แล้ววางเท้ายิงลูกนี้เอาตรงตัวตะคุบได้ครับโอ้โห
อื ม โอ้โห
เกือบไปครับตอนนี้โอ้เกือบซ้ำถึง
โอ้มาเกือบไม่มีอะไรครับแต่ว่าบอลลั่นออกมาห่างตัวพอสมควร
ที่พลากร พลากรตัดเข้ามากลับมาอีกทีครับจับแล้วนพพลทะลุขึ้นมาพลากรแตะขึ้นมาพลิกแล้วซัดลูกนี้ข้ามคานโอ้โหมีโอกาสลุ้นเหมือนกันครับกิติพัฒน์ครับ
อือหื อ หันหน้าตรงได้แล้วครับกิติพัฒน์ เอาบอลเข้าเขตอันตรายได้ครับพอชิ่งกันถึงในกรอบเขตโทษ แล้วก็หาเหลี่ยมเหลี่ยมยิงดีนะครับบอลย้อนตัวกลับมานี่ ปล่อยเข้าขวาแล้วยิงเร็วได้เลยครับกิติพัฒน์
เอาด้วยอ้าวจับไปตรงกลาง นพพลซัดเลยไม่ตรงกรอบครับโอ้โหห่างไกลเยอะครับ
โอ้ช็อตหน้าปากประตูนี่เกือบไปนะครับอากินาโดไปดักทวินได้ครับ ตรงนี้เป็นช็อตล่าสุดนะครับที่ อนุพงศ์นี่โดนกระแทกมาแล้วไม่ได้ฟาวล์ครับโอ้โหมุมหลังประตูน่าตกใจครับมา
กันตพลแตะต่อมาพาคินตวัดต่อมาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้ สวยงามจริงๆครับประตูที่สองครับของระยองครับโอ้โหสุดสวยเลย
เนี่ยมันพลิกไปพลิกมาตลอดครับอยู่ที่ว่าใครจะจบได้เพราะว่า ก่อนจะเป็นประตู สองศูนย์ ครับ โดนหม่งชนเสาจังๆไปก่อนนะครับ โอ้โหนี่ก็วับเดียวครับจากเกือบจะ หนึ่งหนึ่ง ครับกลายเป็นว่า เปลี่ยนจังหวะเกมให้ระยองไหลมาเป็น สองศูนย์ ครับแล้ว โต้กลับลูกนี้มาเป๊ะทุกจังหวะครับ เชื่อมกันสามคนในด้านบนครับ ทิ้งบอลยาวตรงนี้มาดีนะครับ จากเรียวมะนี่แหละ หยอดไปให้กันตพลวิ่งครับ ไม่ล้ำหน้านะครับ เลี้ยงลายกันอยู่ กับตัวประคองมาครับ แล้วก็ไหลเร็วเลยครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ พาคินก็เติมดีครับ เป็นทางเลือกให้มาเชื่อมต่อได้ครับ
อืม
โอ้แล้วก็จบนิ่มเลยครับ เซเนโอไปอยู่ถูกจังหวะครับไล่ปลาบนเส้นหกหลาแบบนี้ก็ศิริวัฒน์ไม่รู้จะเซฟแบบไหนไหวแล้วครับ
นี่ครับเล่นง่ายๆแบบจังหวะไม่ต้องซับซ้อนนะครับเนี่ยแตะปุ๊บไม่ต้องจับครับเปิดเลยแล้วก็ยิงเลยครับมัน
อืม เนี่ย
นี่จังหวะที่อืมน่าจะเล่นกันบ่อยๆครับบอลฟุตบอลไทยเนี่ย
ใช่ เซตนี้ครับก็มีเรียวมะกันตพล พาคินแล้วก็จบด้วยสเตนิโอครับ
อืมสวยงามครับ
อืม
เอาโดนกระตุกหงายท้องเหมือนกันตั้งได้มาให้พลากรซัดไม่ตรงกรอบโอ้โหกาทองสุดๆครับตรงนี้
โอ้โห อือหือกดหายเข้าไปนี่ก็จะกลายเป็นว่า ความกดดันจะเทไปฝั่งระยองเต็มๆในครึ่งหลังนะครับ คาบรูเอดึงจังหวะครับ แล้วก็ว่างหมดเลยครับอีกสองคนที่รับช่วงต่อรวมไปถึงคนจบด้วยครับพลากร ไปเสียสมาธิกันนะครับจังหวะเกมเร็วๆแล้วกลายเป็นว่าผู้เล่นเกมรับของระยองช็อตไปกันหมดเลย
ไปเลย อืม ลูกนี้ไม่มีเสียงนกหวีดครับอากินาโดพุ่งตัวทิ้งลงตัวลงไป พุทธินัน อ้าว แล้วมีบังคับจังหวะโอ้โหนอกเกมครับตวินกับอากินาโด
อืมคู่นี้มีตอดกันบ่อยๆตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ เดี๋ยว วี อาร์ เช็คครับ <laughs> ใครผิดใครถูกอย่างไร แล้วบทลงโทษสุดท้ายจะออกมาเป็นอย่างไร ดูรีเพลย์กันก่อน
โอ้โหไปติดตรง
อืมใช่ scoreboard บังพอดีเลย
ป้ายพอดี
<laughs>
โอ้โห ไม่
เพราะฉะนั้นหมายความว่าโอกาสใบแดงเยอะครับ
ไม่มีเหตุผลที่จะไปต้องไปทำอย่างนั้นนะครับ
ใช่มีโอกาสใบแดงเยอะเลย
อืม ลูกบอลลูกบอลไม่อยู่แถวนั้นเลยครับ
อืม
อืมอ้าว
อ๋อแต่ว่ากินาโดเนี่ย
นั่นไง
แขนซ้ายดูครับ
เบียดนิดนึง
เวียงใส่ก่อนเปล่า
อ่า
ที่ทวินพยายามจะแจ้งว่าเขาโดนชักศอกอะไรแบบนั้นเนี่ย ตรง ของทวินใส่เนี่ยอันเนี้ยเคลียร์ครับ แต่ว่าของอากินาโดทำอะไรก่อนหน้านั้น
อ่ะ ยังไงผู้ตัดสินสม ล้วงไม่ล้วง
โอ้โหเป๋าหลัง
เรียบร้อยเรียบร้อยเป๋าหลังเป๋าหลังก็ไปเลยครับเหลือสิบคนครับอือหือหน่อยครับ
อืม
อ่าเขาเล่นสิบคนมานะครับขอนแก่นตอนนี้
อื
อ้าวก็ออกมาเสียบอือแต่บอลยังอยู่ครับ
ม
โอ้โหเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนเลยซานิโอจะให้ผู้ตัดสินมาดู
อ่า
อ่านพพลครับ โอ
โอ้โหมองเขาก็หันหลังพอดีเลยพุทธศิลป์
้ย โอ้ย แต่ วี เอ อาร์ ดูได้นะครับแบบนี้
ใช่ คือ โดนเต็มไม่เต็มนั่นอีกเรื่องหนึ่งดูลักษณะการวางเท้าของนพพล
โอ้
ว่ามันเข้าข่าย ฟาวหนักถึงขนาดใบแดงโดยตรงเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับ มากพอครับ
อ่าครับ เหลือเก้าครับ
กระเป๋าหลังอีกใบ
เหลือเก้าครับขอนแก่น เนี่ย
อ่าเป็นลูกอารมณ์ล้วนๆเนี่ย
ใช่ครับ
ทั้งสองจังหวะเลย
อืมเบาๆครับเดี๋ยวจะมีโทษเพิ่มเติมอีกต้องออกไปครับ
พงศพักอือหือน้ำหนักขาดครับลูกนี้โดนกวาดกลับมาได้แต่ว่าโอ้โหให้มาเหลี่ยมนี้ของอาทิตย์ต้องล็อกอีกทีนึงยิงจ่อๆทะลุเซฟเข้าไปจนได้ครับ สี่ศูนย์ โอ้โหนี่มีความกระหายครับลงมาสำรองยังไม่ได้ยิง เอาซะหน่อยครับ นาทีเก้าสิบบวกสามครับจากตัวสำรองอาทิตย์บุตรจินดา